ใช่แล้วค่ะคันนี้โครงสลัก 5 ดาวไปเลยค่ะ สีดำด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะได้ลานค่ะดูชมแล้วเสนอเลยค่ะ
เสนอราคาได้เลย ซื้อได้เท่าไหร่คะลูกค้า
เท่าไหร่ดีคะ
ออนไลน์ก็สามารถเสนอราคาได้เช่นเดียวกันค่ะ
มีราคาในใจไหม
มีไหมคะ
เสนอได้ค่ะมากน้อยไม่ว่ากันค่ะ
ให้ราคามา 500,000ลูกค้าขอเศษอีกสักนิดนึงได้ไหมคะลูกค้า 520,000 บาทก่อนได้ไหม 520,000
520,000
520,000
520,000
520,000 บาทกดได้เลย
กดเลยไหมคะ 520,000 ออนไลน์
ออนไลน์ขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะ 520,000 บาทออนไลน์ให้ราคามาแล้วสู้ต่อไหมกดราคาได้เลยค่ะลูกค้า 520,000 ออนไลน์ค่ะถ้าสู้ต่อกดราคาได้เลยนะ 2,000 ราคาไปแล้วค่ะคันนี้ลูกค้าโครงสลัก 5 ดาวไปเลยค่ะใช้งานมา 27,000 กิโลค่ะสู้ต่อไปนะคะต่อได้เลยลูกค้า 522 ราคาไปแล้วค่ะ 2,010 ราคาไปแล้วค่ะ 524 ราคาแล้วสู้ต่อไหมกดราคาได้เลยนะลูกค้า 524 ออนไลน์ 6,000 ราคาไปแล้วค่ะ 526,000 ราคาแล้วสู้ต่อไปต่อได้เลยลูกค้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ 526 ออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะ 526,000 แล้วค่ะ 522,800 ราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยค่ะลูกค้ากดราคาได้เลยนะ 30 ราคาไปแล้วค่ะ
เปลี่ยน
530,000 ในร้านแล้วค่ะแล้วสู้ต่อไปราคาต่อได้เลยค่ะราคานี้ขายแล้วนะลูกค้า 532,000 ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะ532แล้วค่ะแล้วได้มากกว่าเชิญค่ะสู้ต่อยกมาได้เลยค่ะ532 34ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะ 534,000 แล้วค่ะสู้ต่อไปราคาต่อได้เลยค่ะ534แล้วค่ะ 534,000 สู้ต่อไหม 6,000 ราคาเป็นออนไลน์
เปลี่ยน
8,000 ราคาไปแล้วค่ะ538ที่ร้านแล้วค่ะแล้วก็สู้ต่อไปราคาต่อได้เลยค่ะ538ในร้านแล้วค่ะออนไลน์สมัยกดราคาได้เลยค่ะ538ในร้านแล้วนะ 530,000 ที่ร้านแล้วค่ะ 538,000 นับหนึ่ง
น้ำหนึ่งออนไลน์
540ออนไลน์แล้วค่ะแล้วสู้ต่อยกใหม่นะคะ 540,000 ออนไลน์แล้วค่ะ 542,000 ราคาไปแล้วค่ะ 542,000 ออนไลน์แล้วค่ะ544ราคาไปแล้วสู้ต่อไปราคาต่อได้เลยค่ะ 544,000 นะ 6,000 ราคาไปแล้วค่ะ546ออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อก็ต่อได้เลยค่ะลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมถ้ามากกว่านี้เลยค่ะ546ออนไลน์แล้วค่ะ 546,000 นะ 8,000 ราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยกดต่อได้เลยค่ะลูกค้า58ออนไลน์แล้วค่ะที่ร้านก็ยกได้ในลูกค้าได้มากกว่านี้เลยค่ะ58ออนไลน์แล้วค่ะ 550,000 บาทนะคะไปแล้วค่ะ 550,000 นะครับแล้วได้มากกว่านี้เลยค่ะ 550,000 ออนไลน์แล้วค่ะ 550,000 บาท 550,000 บาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
550,000 บาทนับ
นับสอง
550,000 52นะคะไปแล้ว 552,000 แล้วก็แล้วสู้ต่อก็ต่อได้เลยลูกค้าไม่ต้องรอนะได้มากกว่าเฉลยค่ะ552ออนไลน์แล้วค่ะ 552,000 552,000 นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
552,000นับสอง
นับสอง
552,000 บาทนะ 4,000 ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ554ในร้านแล้วค่ะเอาอะไรสู้ต่อไหมกดราคาต่อได้เลยค่ะ554ในร้านประมูลแล้วค่ะ
เปลี่ยน
554,000 56ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะได้มากกว่าเฉลยกันลูกค้าสู้ต่อยกใหม่นะคะ56ออนไลน์แล้วค่ะ 556,000ออนไลน์แล้วค่ะ 556,000 556,000 นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
556,000นับสอง
นับสอง เปลี่ยน
556,000 8,000 ที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะ558ในร้านแล้วค่ะออนไลน์สมัยกดราคาต่อได้เลยค่ะ558ในร้านประมูลแล้วค่ะสู้ต่อไหมกดราคาได้เลยนะลูกค้าได้มากกว่าเฉลยค่ะ558ในร้านประมูลแล้วค่ะ 558,000 นะ 558,000 นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
558,000นับสอง
นับสอง
560ออนไลน์แล้วค่ะแล้วสู้ต่อยกมาได้เลยค่ะ 560,000แล้วค่ะเป็นออนไลน์แล้วค่ะ 560,000แล้วค่ะ 560,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
560,000นับสอง 560,000นะอยู่ที่ออนไลน์ 2,000ที่ร้านแล้วค่ะเป็นแล้วค่ะ
นับสอง เปลี่ยน
562,000ในร้านแล้วค่ะสู้ต่อเป็นราคาต่อได้เลยค่ะ 562,000ในร้านนะ 562,000 562,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
562,000นับสอง
นับสอง
562,000บาทอยู่ที่ลานประมูลนะออนไลน์สู้ต่อไหมกดราคาต่อได้เลยนะ 562,000บาทในลานประมูลนะ 562,000 บาท นับ3ขายค่ะ
ยินดีกับร้านได้ไป 562,000 บาทค่ะลิสแบนหมายเลข จบไปในลานประมูลนะคะ